พระผู้มีพระภาคทรงคิดค้นเรื่องเบญจขันธ์ก่อนตรัสรู้นะเกี่ยวกับขันธ์ห้าเกี่ยวกับรูปนามของเรานี่แหละ นะ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความสงสัยได้เกิดขึ้นแก่เราว่าอะไรหนอเป็นรสอร่อยของรูป อะไรเป็นโทษของรูป อะไรเป็นอุบายเครื่อง ออกไปพ้นจากรูป อะไรหนอเป็นรสอร่อยของเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ อะไรเป็นโทษของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรเป็นอุบายเครื่องพ้นไปได้จาก เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าสุขสมนัตใดๆที่อาศัยรูปแล้วเกิดขึ้น สุขสมนัตนั่นแหละเป็นรสอร่อยของรูป นะ อันนี้คือรสอร่อยของรูปว่า รูปนั้นเนี่ยทำให้เกิดสุขสมนัตคือสุขกายและสุขใจเนี่ย ใดๆที่อาศัยรูปนั้นแล้วเกิดขึ้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอันเนี้ยเรียกว่าเป็นรสอร่อยของรูป รูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาด้วยอาการใด อาการนั้นเป็นโทษของรูป แต่เพราะเหตุที่ รสอร่อยของมันเนี่ยมันไม่ได้คงทนถาวร มันมีความแปรปรวนมีความไม่เที่ยง มีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เคยเป็นอยู่ พระศาสดาก็จะ เรียกในประเด็นนี้ว่าเป็นโทษของรูปหรือว่าเป็นอาทีนวะ การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปเสียได้ นั้นเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้น จากรูปได้ ทำยังไงก็ได้ที่เราจะ ละ วางความพอใจในรูป นะ อันนั้นแหละเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้น ดังนั้นพระผู้มีพระภาคทรงตรัส เรื่องของการละความพอใจก็คือการละความเพลิน ถ้าเราพยายามไม่ให้เพลิน ไปกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสได้เนี่ยเท่ากับว่าเราเนี่ย นะ วางความพอใจในสิ่งนั้นได้ ถ้าเราวางความพอใจได้เราก็จะไม่เพลินถ้าเราวางความเพลินได้ก็คือเราละวางความพอใจได้ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายตลอดเวลาเพียงใดที่เรายังไม่รู้จัก รสอร่อยของอุปทานขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นรสอร่อย ไม่รู้จักโทษ ว่าเป็นโทษไม่รู้จักอุบายเครื่องออกว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามเป็นจริง ตลอดเวลาเพียงนั้นเรายังไม่รู้สึกว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ เมื่อใดแลเรารู้จักรสอร่อยของอุปทานขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นรสอร่อยรู้จักโทษว่าเป็นโทษรู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้น ว่าเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นตามที่เป็นจริงเมื่อนั้น เราก็รู้สึกได้ว่าได้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในลักษณะนี้เราจะเห็นว่าก็มีหลายข้อธรรมนะ ที่ตรัสในลักษณะอย่างเดียวกันเช่นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเรื่องของ ทิฏฐิ62นะเรื่องของอายตนะนะ ดังนั้น ข้อธรรมลักษณะเนี้ยที่พระองค์บอกว่า ถ้าไม่รู้อันนี้แล้วเนี่ยพระองค์จะยังไม่รู้สึกว่าได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง นะ การรู้จักรสอร่อยรู้จักโทษรู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้น หรืออัสสาทะอาทินวะแล้วก็นิสรณะ ก็แหละญาณทัศนะเครื่องรู้เห็น เกิดขึ้นแก่เราว่าความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ พบเป็นที่เกิดใหม่มิได้มีดังนี้ อันนี้ในหนังสือ พุทธวจนะหมวดธรรมเรื่องตถาคตเนี่ย จะใช้จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่17หน้าที่34หัวข้อที่59นะ ใครต้องการดูพระสูตรเต็มก็ ลองไป ดูในโปรแกรมอีติปิฎกะได้ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความสงสัยได้เกิดขึ้นแก่เราว่าอะไรหนอเป็นเวทนา อะไรเป็นความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนาอะไรเป็นปฏิปทาให้ถึงความเกิดขึ้นแห่งเวทนา อะไรเป็นความดับไม่เหลือแห่งเวทนาอะไรเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา อะไรเป็นรสอร่อยของเวทนาอะไรเป็นโทษของเวทนา อะไรเป็นอุบายเครื่องพ้นไปได้จากเวทนา ภิกขุทั้งหลายความรู้ข้อนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเวทนาสามอย่างเหล่านี้คือสุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา เหล่านี้เรียกว่าเวทนา การรู้จักเวทนาเนี่ยคือรู้จักเวทนาสามโดยย่อว่าสุขทุกข์แล้วก็อทุกขมสุข นะอันนี้พงเรียกว่าเวทนาซึ่งจริงๆเวทนาเนี่ยสามารถจำแนกได้เป็นร้อยอย่างเลย นะ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งผัสสะ เวทนาเกิดขึ้นได้อย่างไรนะพระองค์บอกว่าเพราะความเกิดขึ้นพร้อมแห่งผัสสะนั่นเอง นะ ตัณหาเป็นปฏิปทาให้ถึงความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา ความดับไม่เหลือแห่งเวทนาย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ มรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8ประการนี้นั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา สุขสมนัสใดๆที่อาศัยเวทนาแล้วเกิดขึ้น สุขสมนัสนั่นแหละเป็นรสอร่อยของเวทนา เวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ด้วยอาการใดๆอาการนั้นเป็นโทษของเวทนา การนำออกเสียได้ซึ่งความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ การละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในเวทนาเสียได้นั่นเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากเวทนาดังนี้ ภิกขุทั้งหลายจักขุ ญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าเหล่านี้คือเวทนาทั้งหลายนี้คือความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา นี้คือปฏิปทาให้ถึงความเกิดขึ้นพร้อมแห่งเวทนา นี้คือความดับไม่เหลือแห่งเวทนา นี้คือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา นี้คือรสอร่อย ของเวทนานี้คือโทษของเวทนา นี้คืออุบายเครื่องออกไปพ้นจากเวทนาดังนี้ รู้จักเวทนารู้จักความเกิดรู้จักความดับรู้จักวิธีดับ รู้จักรสอร่อยรู้จักโทษรู้จักอุบายเครื่องออกพ้น7อย่าง นะข้อธรรมอริยสัจสี่ นะถ้ากะเหมือนเห็นอริยสัจสี่บวกกับการเห็นรสอร่อยเห็นโทษแล้วก็เห็นอุบายเครื่องออกไปพ้น พระองค์เที่ยวแสวงหาเพื่อความตรัสรู้ ภิกขุทั้งหลายเราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหารสอร่อยของโลก เราได้พบรสอร่อยของโลกนั้นแล้วรสอร่อยในโลกมีประมาณเท่าใด เราเห็นมันเป็นอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกขุทั้งหลายเราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหาโทษ ของโลก เราได้พบโทษของโลกแล้วโทษในโลกมีเท่าใด เราเห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกขุทั้งหลายเราได้เที่ยวไปแล้วเพื่อแสวงหาอุบายเครื่องออกจากโลกของโลก เราได้พบอุบายเครื่องออกจากโลกแล้ว อุบายเครื่องออกจากโลกมีอยู่เท่าใด เราเห็นมันอย่างดีด้วยปัญญาของเราเท่านั้น ภิกขุทั้งหลายตลอดเวลาเพียงใดที่เรายังไม่รู้เท่ารสอร่อย ของโลกว่าเป็นรสอร่อยยังไม่รู้จักโทษของโลกยังไม่รู้จักอุบายเครื่องออก ว่าเป็นอุบายเครื่องออกตามที่เป็นจริง ตลอดเวลาเพียงนั้นนั่นแหละเรายังไม่รู้สึกว่าเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง การเห็นแง่มุมธรรมตรงนี้เอาไปใช้กับ ข้อธรรมต่างๆในบทนี้ก็จะเอาไปใช้กับขันธ์ห้า เอาไปใช้กับ อายตนะ และจากนั้นก็มาถึงเรื่องของปฏิจจสมุปบาทที่พระองค์ เห็นเหตุเกิดแล้วก็เห็นความดับของ ธรรมชาติทั้งหลายที่ ไล่ลำดับกันไป แล้วก็พระองค์ทรงแสดงปฏิจจสมุปบาท อีกนัยยะหนึ่ง ที่ วิญญาณเป็นเหตุให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณ โยงกันไปมาอย่างนี้ และตรัสว่าวิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับจากนามรูป ย่อมไม่ไปที่อื่นเลย นะมีแค่นี้ที่ตั้งวิญญาณสี่ นะ รูปหนึ่งนามสาม แง่มุมตรงนี้เป็นเหตุให้ พระองค์ตรัสว่าดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ว่าความเกิดขึ้นพร้อมความเกิดขึ้นพร้อมดังนี้ สมุทัยสมุทัย จากนั้นพระองค์ก็ตรัสในเรื่องของ การเห็นแง่มุมความดับ ว่าเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มี นะ ไปจนกระทั่งถึงการดับของวิญญาณ ดังนั้นการดับของวิญญาณถ้านามรูปไม่มีวิญญาณก็ไม่มี เหมือนแสงกระทบฉาก ถ้าฉากไม่มีนะวิญญาณหรือตัวรัศมีก็ไม่ปรากฏ จากนั้นพอรู้แง่มุมตรงนี้เหตุเกิดความตายเหตุดับความตายพระองค์ก็เลยได้ตรัสเรื่องของ นะ ข้อธรรมที่พระองค์บอกว่าอันนี้แหละเป็นหนทางเพื่อการตรัสรู้ นะอันเราได้ถึงทัพแล้ว และพระองค์ก็บอกว่า ดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าความดับไม่เหลือ ความดับไม่เหลือ อันนี้ใช้คำว่านิโรธะนะหรือนิโรโท นะ นิโรธความดับนั่นเอง ที่พระองค์ ก่อนจะตรัสรู้ แง่มุมหนึ่งที่ พระองค์ตั้ง จิตอธิษฐานนะ อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่เคยได้บอกไว้ว่าถ้าจะอธิษฐานให้อธิษฐานในแง่มุมของความเพียร นะ ว่าหนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจะเกิดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความ บากบั่นของบุรุษเนี่ยถ้ายังไม่บรรลุถึง แล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี ดังนั้นถ้าเรามุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วพยายาม ไม่ให้หยุด นะ พยายามต่อสู้ไป ในที่สุดก็จะสำเร็จได้ ภิกขุทั้งหลายเรานั้นได้บรรลุความตรัสรู้เพราะความไม่ประมาทได้บรรลุโยคะเขมธรรมอันไม่มี อื่นยิ่งไปกว่า เพราะความไม่ประมาทแล้ว จากนั้นพระองค์ก็อธิบายอาการแห่งการตรัสรู้ของพระองค์ ด้วยการที่พระองค์ก็เลิกอดอาหารแล้วมากลืนกินอาหารหยาบ จนกายพอมีกำลังได้แล้วพระองค์ก็ทำสมาธิ นะ <coughs> จนเข้าถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน จากนั้นเนี่ยพระองค์ สามารถเข้าสู่ปุพเพนิวาสานุสติญาณได้ นะพระองค์ก็ตรัสว่านี้เป็นวิชาที่หนึ่งของพระองค์ นะ แล้วก็ตรัสเรื่องของ นะจุตูปปาตญาณนะ ที่พระองค์มีทิพยจักขุ บริสุทธิ์กว่าจักขุของสามัญมนุษย์ เห็นสัตว์ทั้งหลายจุติคือตายอยู่เกิดอยู่ เลวทรามปราณีตมีวรรณะดีวรรณะทรามมี สุขมีทุกข์นะ รู้ชัด ซึ่งหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่า นะสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ประกอบกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ติเตียนอริยะทั้งหลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมพากันเข้าสู่อบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่าใดประกอบกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติเตียนอริยะ เป็นสัมมาทิฏฐิประกอบการงานด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เมื่อกายแตกทำลายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มีพระองค์มีทิพยจักขุอันบริสุทธิ์อย่างนี้ พระองค์ตรัสว่านี้เป็นวิชาที่สอง และจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็รู้ว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้เป็นทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่ได้มาทั้งหมดก็ล้วนมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ดังนั้นตัวอาสวัคยญาณเนี่ยพระองค์จึงตรัสว่านี้เป็นญาณที่สาม ที่เราได้บรรลุแล้วในยามปลายแห่งราตรี อวิชชาถูกทำลายแล้ววิชาเกิดขึ้นแล้ว ความมืดถูกทำลายแล้วความสว่างเกิดขึ้นแล้ว เช่นเดียวกับ ที่เกิดแก่ผู้ไม่ประมาทมีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วอยู่ นะ อันนี้ก็จบในหัวข้อที่61นะ เดี๋ยวคราวหน้าก็ต่อหัวข้อที่62นะ แล้วก็ ขอเพิ่มข้อธรรมเครื่องตรัสรู้อีกนิดหนึ่งก็คือพระองค์ตรัสว่า ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดี นะ อันนี้เป็นข้อเหตุข้อที่หนึ่ง ให้ธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่ง ธรรมเครื่องตรัสรู้เจริญขึ้น พระองค์ตรัสว่าภิกขุเป็นผู้มีศีลดีนะ สำรวมระวังในปาติโมกข์พร้อมด้วยอาจละ และโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อยนะ นี้เป็นเหตุข้อที่สอง เหตุข้อที่สอง ข้อแรกมีมิตรดีข้อที่สองนะ ก็ให้เราอยู่ในศีล อีกประการหนึ่งภิกขุเป็นผู้ได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งคาถาเห็นปานนั้น คืออปปิชกถาสันตุติกถาปวิเวกถา อสังสัคคกถาวิริยารัมภกถา ศีลกถาสมาธิกถาปัญญากถา วิมุตติกถาวิมุตติญาณทัศน กถา ก็คือความมักน้อยความสันโดษนะความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนะ10 ข้อนะ พระองค์บอกว่านี้เป็นเหตุข้อที่3ที่ทำให้ธรรมะเครื่องตรัสรู้ นะ เจริญขึ้น อีกประการหนึ่งภิกขุผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมเพื่อถึง พร้อมแห่งความเป็นกุศลธรรมเป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรม พระองค์บอกนี้เป็นเหตุปัจจัยข้อที่4แห่งธรรม เครื่องตรัสรู้ อีกประการหนึ่งภิกขุเป็นผู้มีปัญญาประกอบด้วยปัญญา เครื่องพิจารณาเห็นความเกิดและความดับอันเป็นอริยะ ชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เป็นเหตุปัจจัยข้อที่5นะ นี่เหตุข้อที่5ให้ทำเป็นเครื่องฝักใฝ่ทำเครื่องตรัสรู้เจริญ ดังนั้นทำเครื่องตรัสรู้ นะ การเข้าถึง นะอสังขตาธาตุการเข้าถึงนิพพานธาตุยา ธาตุที่ดับเย็น นะ เราก็จะต้องมีมิตรดี มีศีลดี มีกถาวัตถุ10ประการ นะ มีความเพียรที่จะละอกุศลสร้างกุศลให้เกิดขึ้น นะแล้วก็มีปัญญาเห็นความเกิดและความดับอันเป็นอริยะ นะ อันนี้ก็เป็นเหตุ นะ5ข้อ นะ ที่ทำให้ทำเครื่องตรัสรู้เนี่ยเจริญขึ้น นะ